สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับ น้องไม้กับน้องก้าวฟาร์มครับ ช่องทางช่องก็ วัยรุ่น เมกาหมู่ห้าครับเลี้ยงแพะ วัยรุ่นยุคนี้เขา เป็นนายของตัวเองกันหมดแล้วครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาเหมือนเดิมครับปล่อยแพะ เลี้ยงไล่ทุ่ง ไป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  บรรยากาศครับวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส มีครึ้มครึ้มนิดนิด ครึ้มครึ้มนิดนิดครับตอนเช้า เดี๋ยวผม จะปล่อยแพะไว้ตรงนี้แล้วจะพาไปดู พาไปหา ไปหา เดี๋ยวคอยดูครับไปหาอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าจะพาไปหาอะไร ไปไปไปลูกเอ้ย เออ จะเขาจะสวนเขาอะไรเด้อ ขี้ข้านลัดแล้ว อยู่ในน้ำไห้น้ำนาน่ะ จะเขาสวนเขาเด้อติง เธอเนี่ยชอบเขาพาเขาเขาเด้ นี่ ล้นล้นล้นมามามา เร็วเร็วมาเนี่ย ช้าตลอด นางงาม ช้าตลอดเลยนางงาม มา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  มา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  อ่า ลูกยางมาทัน ลูกก็ยังเล็กอยู่นะครับ เดินไม่ทันนางก็เป็นห่วงลูก ทุกวัน นางมีแฝดนะครับ เป็นแฝด แฝดอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นตัวใหญ่กว่า นางเป็นห่วงลูก ก็เลยมาช้าครับ สายตลอด มาช้าดีกว่าไม่มาครับ นางบอกว่างั้น เริ่มมุ่งหน้าแล้วครับ เริ่มมุ่งหน้าเข้าสู่ นี่ครับ เป้าหมาย ไม่รู้ชอบอะไรตรงนี้ เห็นที่เขียวๆไม่ได้ มากินลูกกิน เดี๋ยว ป่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งแกกำลัง แกกำลังนู่น แกทำอะไรอยู่นู่น เดี๋ยวเราจะไปสอบถามแก นี่ยังพี่ ฮะ
เขาว่า
ขุดอีปู ใส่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  อ๋อ
เอ้พอรู้หรอ
กิโลจากบาทพี่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
อืม มันนี้เอาเอาได้สองร้อย
ขาย
เงินความ
ขายทุกมื้อเห็นปะ
ขายตัวมือได้เงินละร้อย
อืม
เงินขายไก่ ไก่ ไก่พอหาร้อยเลย
ไก่พอหาร้อยแล้ว ขายทุกมื้อเนาะ อีปูหลายอยู่นั่นปะ
หลายอยู่แต่ให้ให้เดียวคนท่านบุญ
คนพื้นที่อยู่แหละเจ้าเอิ้ง จักไรนี่ให้เนี่ย ประมาณ สี่ไร สี่ห้า ห้าไร ประมาณ ห้าไร่กว่าๆป้าเจ้าสิขุด คนเดียวเลยติพี่
วันนี้วันนี้พนก ขุดอยู่จนขุดอยู่นี่ขุดมาขุดน้ำ
อืม เนี่ย
เห็น เห็นตัวนั้นนี่
โอ้ โอ้ข้างล่างมันดินเหนียวด้วยเนาะ
ล่างดินเหนียว
นี่ <laughs> เกียงพี่เกียง ลง YouTube เลยพี่เนี่ย เอาละเอาลง YouTube เลยนะ เอาหูใกล้กันเนี่ย
สามหู
สามหู
อืม
โอ้มันอยู่เป็นหมู่เหมือนกันจนนะ เป็นก้อนเหมือนกันจน ไก่ยัง เอานี่ขึ้นเลย
นี่เลย ตัวสี่
ลงอีกไหม ลงเยอะเลย ไก่ยังไปแล้ว เห็นตัวยังพี่ เห็นตัวยัง
นี่
ปูนา ปูนาของแท้เนาะ
ปูนาของแท้
นี่ อ่ะ โอ้ หลักฐาน
เห็นนี่พอรู้หนึ่งวัน
เมื่อเมื่อวานนี่ย้ายนั่นมาเลย
เนี่ย
บันเว้งไหม นี่นี่พี่พี่แยง
แม่นไปนะ
โอ้ เป็นมูขนาดตัวเนี่ย ดูครับ นี่เขาจะอยู่อย่างเงี้ยครับนี่ ดู โอ้หลายแท้ว่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ โอ้มันกิน แค่ครับ อ้อเมื่อกี้แพะเข้าสวนเขาครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยแล่นมาเกือบสิบ่ทัน อ่ากี่เข้าสวนไว้กระดอกกระแดแท้ เนี่ยครับผมเลี้ยงแบบไล่ทุ่งครับผมพี่น้องเลี้ยงแบบไล่ทุ่ง ปล่อยหาอยู่หากินจั่งซี้แหละ ปล่อยทุกวันเพราะว่าบ้านผมมาติดทุ่งนา ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งไว้ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อกดโลดตะพึดตะพือโลด กดให้แหน่ <laughs>